การขอโควตา กรณีนักศึกษาขอโควตา โควตาคืออะไร โควตาคือวิชาที่จำกัดจำนวนรับ โดยคณะเป็นผู้ให้โควตาตามรายวิชาของเจ้าของคณะ ถ้านักศึกษาสนใจที่จะเรียนวิชาที่มีโควตา ก็สามารถไปขอโควตาจากคณะเจ้าของรายวิชา ซึ่งการให้โควตาของแต่ละคณะจะแตกต่างกัน บางคณะให้นักศึกษาไปขอที่คณะ บางคณะสามารถขอโควตาในเว็บไซต์ของคณะได้ โดยจะมีระยะเวลาในการขอโควตาและจำกัดจำนวนผู้ขอโควตาตามระเบียบของคณะ หลังจากนั้นทางคณะก็จะประกาศผลผู้ได้โควตา ถึงเวลาจดทะเบียน นักศึกษาก็ดึงโควตาในระบบมาจดทะเบียนได้เลย โดยสามารถดูคู่มือการจดทะเบียนได้ในเว็บไซต์ของสำนักทะเบียนนะครับ โดยเลื่อนลงมาที่หัวข้อ FAQ ข้อที่ 2 นักศึกษาก็จะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับวิชาที่ต้องการจดทะเบียนเรียนเป็นวิชาที่กำหนดโควตาต้องดำเนินการอย่างไร นักศึกษาสามารถตรวจรายวิชาที่จะขอโควตาได้ที่คณะเจ้าของวิชานะครับ